พี่ชื่อโอนะครับ พี่โอเป็นนักกีฏวิทยา เป็นคนที่ศึกษาด้านแมลงนะครับ จะศึกษาทุกด้านเลยเกี่ยวกับแมลง จริงๆแล้วมันมีหลายด้านนะครับ แมลงมีทั้งแมลงที่ให้โทษ แล้วก็แมลงที่ให้ประโยชน์กับเรานะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเราอาจจะคิดว่าแมลงเนี่ยให้โทษมากกว่า แต่จริงๆแล้วอะครับ ในอัตราส่วนแมลงที่มีประโยชน์กับคนเราอะครับ มีมากกว่าแมลงที่เป็นโทษ อย่างผึ้งเนี่ยครับก็เป็นทั้งแมลงที่ทำสามารถให้โทษกับเราได้ ถ้าเกิดเขาต่อยเราใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเขาทำประโยชน์กับเราได้หลายๆอย่างนะครับ ทั้งสร้างน้ำหวานสร้างน้ำผึ้งให้เรากินนะครับ แล้วก็เกสรของผึ้งเนี่ยก็สามารถรับประทานได้มีประโยชน์เหมือนกัน สารสกัดจากรังผึ้งต่างๆ สามารถเป็นสารป้องกันแบคทีเรียได้ด้วย เขามีประโยชน์อย่างอื่นด้วยที่เราสามารถใช้ได้ วันนี้เราจะมาเข้าร่วมกิจกรรมการสำรวจแมลงกัน ใครรู้บ้างว่าแมงกับแมลงต่างกันยังไงจำนวนขาอ่าถูกต้องครับหนึ่ง หนึ่งเลยคือจำนวนขานะครับ แมงจะมีแปดขา แมลงมีหกขานะครับสามคู่อ่านอกจากจำนวนขาเนี่ยเราสามารถใช้การแบ่งส่วนของลำตัวเป็นการบ่งบอกได้ว่าเป็นแมงหรือแมลงนะครับ แมงมีอะไรบ้าง แมงมุม แมงป่อง แล้วก็จะมีอีกอันนึงคือตัวไรนะครับ ไรก็คือเป็นแมง ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีแค่สามอย่างนี่แหละเป็นหลักที่เป็นแมงนะครับ แต่จริงๆที่เรารู้จักกันสามอย่างอ่ายกตัวอย่างเป็นแมงมุมแล้วกันเนาะ อันเนี้ยที่จะให้ดูเลยคือร่างกายของแมงเนี่ยครับจะแบ่งเป็นสองส่วน หัวกับอกเนี่ยเขาจะเป็นส่วนเดียวกันตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นส่วนท้อง จะเห็นเลยว่าแบ่งเป็นสองส่วนชัดเจนนะครับ ยุง อ่า ยุงเดี๋ยววาดด้านข้างให้ดูนะ อ่า เห็นไหมครับ ยุงจะแบ่งเป็นสามส่วน ตรงนี้ หัว แล้วก็อกนะครับ แล้วก็ท้อง แบ่งเป็นสามส่วน เดี๋ยวยกตัวอย่างแมลงปออีกสักตัวหนึ่ง จะแบ่งเป็นสามส่วนชัดเจนนะครับ หัวอกท้อง แล้วก็ที่เห็นชัดเลยเนี่ย คือ แมลงเนี่ยครับจะบินได้ จะไม่มีแมงชนิดไหนที่มีปีกเลยนะครับ แต่แมลงเนี่ยจะมีตั้งแต่ปีกศูนย์คู่ก็คือไม่มีปีกเหมือนกัน แล้วก็หนึ่งคู่ แล้วก็สองคู่ รู้ไหมครับแมลงอะไรมีปีกแค่หนึ่งคู่ หนึ่งคู่คือมีปีกสองอัน พวกยุงแมลงวันนะครับจะมีปีกแค่หนึ่งคู่ พวกอื่นอย่างพวกผีเสื้อแมลงปอครับจะมีปีกสองคู่ ก็คือมีปีกคู่หน้ากับปีกคู่หลัง อันนี้เป็นวิธีคร่าวๆนะครับ แยกแมงกับแมลง